เดี๋ยวมันคือ
เวียกบ่
สวัสดีครับมื้อนี้มาติดตามนายฮ้อยกำลังเฮ็ดเบ็ดครับ เฮ็ดเบ็ดไปไสครับนี่
นี่ไปใส่ตัว
ใส่ไสล่ะ
เว้ยใส่ทงเลยมันใส่โคกเลยมันเป็นเฮ็ดบ้าว่ะเวียกกันใส่ทงตัว
คาดว่าสิแล้วมื้อใดครับนี่
โอ้หลายดิเราเบิ่งฝีมือเลยนี่มันใส่แบบฝีมือดิ
บ่
ฝีมือล้วนๆเลยงามอีหลีฮะ ปลาบ่ยาได้ยายตรงนี้งามบ่เอาครับก็เฮ็ดเบ็ดเมื่อวานไปตัดกอไผ่ให้เนี่ยลงได้ <laughs> มาลงบ่ได้ กอไผ่หนีบ ลูกเงี้ยหนึง
นี่พุ่งบ่ครับนี่พุ่งปลาเคียนไว้นี่
กอไผ่หนีบเอา วันนี้ก็เลยไป ตัดมาแล้วมันก็เลยได้เหลามื้อนี้ล่ะ ถ้ามาแรงก็สิแล้วหรอกนี่ มื้ออื่นก็
มีคนสั่งจองนำบ่ครับ
บ่เฮ็ดเพื่อบ่ได้เฮ็ดยากอีหลี
บ่
มื้ออื่นก็สิได้ไปใส่
มื้อสิไปใส่แถวใดเนาะครับนี่
ใส่ทางทงหมดแล้วปีนี้น้ำหลายปลาหลายปีนี้
แม่นบ่
แม่นเราเพราะว่าลง
มื้อใดครับมื้อใดเป็นตาได้ไปติดตามได้นำ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์เจอกันวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ที่บ้านสะแก้วเนาะ
แม่นแม่น
โอเค
เพราะว่าบางหันไปใส่บางร่องเล่นๆบางเบ็ดเก่าโอ้ได้หลายเติบอยู่ วันนี้ก็เลยเฮ็ดใหม่นี่ของดีของแท้
ครับผม โอเคเนาะ
แก้มือเนาะ
ครับผมวันอาทิตย์เนาะเจอกันประมาณบ่าย 2บ่าย 3 โมงเป็นต้นไป
เจอกันวันอาทิตย์เจอกัน
ที่บ้านสะแก้วซิตี้ครับบ้านเกิดนายฮ้อยเต้นคนบันเทิง โอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็พอเอาแค่นี้ก่อนครับกำลังเฮ็ดเบ็ดอยู่พอดีครับ